คืนวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม
การอบรมจิตเนี่ย มันจะต้องตัดกังวล อย่าไปมีกังวลอะไร จิตมันถึงจะว่าง ถ้าไปเกิดยึดถืออะไรขึ้นมาแล้วมันไม่ดีนะมันวุ่นวาย เพราะงั้นต้องระวัง อย่าให้ไปมีกังวลกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย จิตเนี่ยมันจะได้ปลอดโปร่งว่างเปล่าไป แล้วก็อยู่ไปตามธรรมชาติเท่านั้นเอง ทีนี้ไอ้การเคลื่อนไหวเนี่ย ต้องเคลื่อนไหวไปด้วยการมีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วก็มีการพิจารณาให้เห็นความเป็นธาตุ แล้วก็มันก็ต้องว่างจากตัวตนนะ ถ้าพิจารณาให้เห็นความเป็นธาตุแล้วมันก็ไม่มีตัวตน เพราะงั้นในการที่จะ พิจารณาให้เห็นความเป็นธาตุเนี่ยต้องพิจารณาอยู่เสมอ มันจึงจะ ทำให้จิตเนี่ย ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือว่ามันจะเกิดความจำความคิดอะไรขึ้นมา มันก็หยุดได้ เพราะว่าไอ้ความจำความคิดนี่มันก็สักแต่ว่าเป็นขันธ์ มันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงจังอะไร ถ้าไปยึดถือเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วนะ จิตเนี่ย จะมีการ หม่นหมองเล่าร้อนอะไร ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดน้อยก็ ก็อย่างเดียวกันเหมือนกัน เพราะงั้นจะต้องระแวดระวัง รักษาจิตเอาไว้ให้ดี คุ้มครองเอาไว้ให้ดี อย่าให้มันเสียไป เพราะความยึดมั่นถือมั่นในความมีตัวตนหรือในสิ่งหนึ่งสิ่งใด มากเกินไป เนี่ยการระวังอื่นๆนะ ยังไม่ สำคัญเท่ากับการระวังจิตใจของตนเองนะ ถ้าไม่มีความเราสำรวมระวังให้ดีๆแล้วนะ จิตเนี่ย มันจะถูกปรุงแต่งหรือมันจะเที่ยวคิดนึก วุ่นวายไปหาเรื่องหาราวเผาตัวเองไปทั้งนั้น เพราะงั้นการอบรม จิตที่มีสติมีปัญญา เป็นเครื่องคุ้มครองเป็นเครื่องพิจารณาเป็นการรู้จริงแจ่มแจ้งอะไรขึ้นมาเนี่ย เนี่ยมันทำให้กิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ย หมดกำลังไปทุกวี่ทุกวันทุกเวลาทีเดียว พอมันจะจับเรื่องอะไรขึ้นมามันก็รู้ทัน มันก็ปล่อยวางได้ ทีนี้ไอ้การกระทำอะไรต่ออะไรก็เหมือนกันนะ ก็ต้องมีการฝึก แล้วก็ต้องมีการรู้จากการควรทำไม่ควรทำ อย่าทำด้วยความอยากเกินไป เพราะว่าการทำด้วยความอยาก เกินไปเนี่ย มันทำให้จิตวุ่น มันไม่ได้ทำด้วยจิตว่าง นี้ต้องต้องระวังเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีเวลาพักผ่อน เพราะว่า กายเนี่ยมันต้องการพักผ่อน พอสมควร แล้วก็จิตนี่ก็มีการพักผ่อนตามสมควรด้วย เพราะงั้นทั้งกายทั้งจิตเนี่ย ต้องรู้จักคุ้มครองมันให้เหมาะสม ถ้าหากว่าเราไปทำอะไร มากเกินไปเช่นกับร่างกายเนี่ยมันเหนื่อยเกินไป และไอ้จิตเนี่ย มันก็อ่อนเพลียเหมือนกัน แต่นี้ไอ้กายก็อ่อนเพลียแล้วก็จิตก็มีการอ่อนเพลียอีก มันก็ตกลงว่า ทำให้หมดกำลัง เพราะงั้นจะต้องรู้จักประมาณในการกระทำงานการอะไรก็ต้องกระทำด้วยการมีสติ มันจะได้เป็นการพักผ่อนไปในตัว อย่าทำด้วยความอยากความเร่งรัดเอาเกินต้องการ เพราะงั้นทั้งทางกายทางจิตเนี่ย ต้องมีการรอบรู้จากประมาณหรือว่าการงานเนี่ยต้องทำตามสมควร แล้วนั่นแหละจิตเนี่ยมันจะได้ไม่เสียหลักไม่เสีย เรียกว่ามีสติอยู่ได้ทุกกิริยาบถ การฝึกหัดอบรมจิตเนี่ย ต้องเป็นการพินิจพิจารณาประกอบอยู่ ตลอดเวลา ทุกกิริยาบถที่ทำอะไรพูดอะไรคิดอะไร ก็สุดแท้ แต่ว่าสตินี่นะมันขาดไม่ได้ เหมือนอย่างกับปลา ที่เขาใส่เกลือนะ ถ้าว่าก่อนเกลือแล้วหนอนมันก็เกิดขึ้นมา และไอ้จิตนี่ก็เหมือนกัน ถ้าว่ามันขาดสติแล้วไอ้หนอนคือกิเลสนี่แหละมันจะเกิดขึ้น ต้องระวังให้ดี เพราะงั้นไอ้ความอยากหรือความแส่สายของจิตอะไรที่เกิดจากการไม่สำรวม ก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่า มันเสียหายมากมายเท่าไหร่ แล้วทำให้จิตใจเนี่ย ทุกข์ทนหม่นหมองเท่าไหร่ แล้วถ้าไม่มีสติเป็นเครื่องคุ้มครองเอาไว้แล้วจิตเนี่ย มันจะวุ่นวายเท่าไหร่ เนี่ยมันล้วนแต่ว่าต้องพินิจพิจารณาหาแยบคายที่จะทำลาย กิเลส ทุกประเภท ถ้าไม่ข่มขีทรมานมันนะ เนี่ย ไอ้ทิฏฐิมานะก็ไม่ใช่เล่นๆเลย ต้องทรมานไอ้ทิฏฐิมานะหรือไอ้ตัวตนเนี่ย ให้มันลดอำนาจลงไปหรือว่าลดพยศลงไป ทุกครั้งทุกคราว เมื่อมีการกระทบผัสสะ ที่มีตัวตนออกรับ ยึดมั่นถือมั่นอะไรขึ้นมาในขณะไหนนะ จะต้องพินิจพิจารณาดูว่าเนี่ยไอ้ความที่หายเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก่อเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะต้องดับจะต้องทำลายมันลงไป ให้ทันทีทันใดนั่นในขณะที่มันเกิด มันรู้สึกเป็นตัวเราของเราอะไรขึ้นมา ที่มันเป็นความคิดนึกอะไรรุนแรงขึ้นมาทุกทีทุกที ถ้าว่าดับมันได้แต่ต้น มันก็ ไม่มี เรื่องราวอะไร แต่ถ้าไม่คอยดับเอาไว้นะไม่ได้ ไอ้พวกกิเลสนี่สำคัญเหลือเกิน เพราะงั้นการมีสติที่คุ้มครองจิตใจอยู่ ตลอดทุกกิริยาบถ และทุกลมหายใจเข้าออกนะ ล้วนแต่มีคุณมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง อะไรอะไรก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าขาดสติสักอย่างเดียวแล้วมันหมดนะ มันเสียหายหมด แล้วถ้ามีสติสักอย่างเดียวนะ เป็นการเสริมสร้างคุณธรรม มากมายหลายประการ แล้วก็มีแต่ว่า จะดับเหตุจะดับทุกข์อะไรได้เสร็จอยู่ในการมีสติทั้งหมด เพราะงั้นจะต้องมีการสำนึกตัวให้ดีๆนะ ว่าการทำการพูดการคิดอะไรทั้งหมดนี้ จะต้องทำด้วยการมีสติปัญญา อย่าทำไปด้วยอำนาจของกิเลสหรือไอ้ตัวตนอะไร ที่มันจะแผลงฤทธิ์มา อยากไอ้นั่นเอาไอ้นี่อะไรให้มันจัดไปนัก แล้วนะนั่นมันจะก่อความชิบหายให้เกิดขึ้นกับจิตใจ เพราะงั้นจะต้องคุ้มครองเอาไว้ให้ดีๆ แล้วนั่นแหละให้การมีชีวิตอยู่ประจำวันเนี่ยนะ มันจะได้เป็นเครื่องอ่านตัวเองพิจารณาตัวเอง แล้วก็ปล่อยวางตัวเอง แล้วก็นึกดูว่า ถ้าไม่ทำเสียเวลาที่มันมีโอกาส จะ รอไปวันหน้า หรือปีหน้าเดือนหน้าอะไรเหล่านี้นะ เนี่ยมันจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงอะไรต่อไปแล้ว มันจะไม่ได้หลัก เพราะงั้นเวลาที่มีโอกาสเนี่ยพยายามเสีย อย่าได้มีความประมาทเลย เรื่องการคุ้มครองจิตใจด้วยการมีสตินี่นะเป็นของต้องฝึกหัดต้องอบรมต้องทำจริงตลอดเวลาต้องเพียร เพียรมีสติเนี่ยให้มากที่สุดที่จะมากได้ ถ้ามันเสียหายไปในขณะไหนเมื่อกระทบภาษาแล้วก็ ต้องเอากลับคืนมาให้ได้ต้อง ตรงตกต้องปล่อยวางไปให้ได้ เพราะว่าไอ้เรื่องกระทบภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีการยั่วแย่อะไรให้มีความ จำคิดอะไรเอามาเผา ให้จิตใจเศร้าหมองเร่าร้อน แล้วทีนี้ถ้ามันเกิดสติปัญญาอะไรขึ้นมาเป็นเครื่องรู้เครื่องดับเครื่องทำลายแล้ว แล้วมันกลับมีคุณมีประโยชน์ขึ้นมามากมาย มันตรงกันข้าม ถ้ากิเลสมันเผา จิตใจมันก็ร้อนเร่าเศร้าหมอง ถ้าว่ามีสติปัญญาเป็นเครื่องเผากิเลส กิเลสนี่มันจะดับไป และจิตใจนี่มันจะสงบเย็น และมันจะไม่ว่ามันจะไม่วุ่นวาย แล้วมันมีคุณตรงกันข้ามอย่างนี้ แต่ว่าไอ้เรื่องกิเลสแล้วก็ มันมีกำลังมากเหมือนกันเพราะงั้นจะต้องคอยตัดรอนกำลังของกิเลสก็คือว่ามันพิจารณา รู้เท่าทันกิเลสเมื่อขณะที่มันเกิดขึ้น เช่นตาเห็นรูปหูฟังเสียง ต้องดู ด้วยการมีสติต้องฟังด้วยการมีสติ ทุกๆอย่างต้องต้องทำอย่างนี้ แล้วไอ้ทางภาษาเนี่ย มันจะได้ไม่ก่อเรื่องก่อราวอะไรให้เกิดเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา เพราะว่าไม่ยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนเท่านั้น รวมสรุปว่าไอ้ต้นขั้วที่จะเกิดทุกข์ทั้งหลายแหล่มากมายนะ มันอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน นี่เป็นต้นขั้ว เพราะงั้นจะต้องทำลายไอ้ต้นขั้วเนี่ยด้วยการพิจารณาให้เห็นความเป็นธาตุ ให้เห็นความไม่มีตัวตนจริงจังอะไรทั้งหมดนี่นะ ต้องคอยทำลายมันอย่างนี้ แล้วถ้ามาไม่ปฏิบัติอย่างนี้ไปทำอย่างอื่นแล้วนะ ไม่มีหนทางอะไรที่จะไป ทำลายไอ้ตัวตนได้ เพราะว่ามันมันออกรับเอาหมด ไม่ว่าจะเป็นด้าน ภายในจิตใจตน ก็เหมือนกัน มันก็ออกรับว่าเป็นตัวของตัว หรือว่าการกระทบผัสสะมันก็ออกรับว่าเป็นตัวเป็นตนเขาเป็นเราอะไรก็สุดแท้ ที่มันจะยึดถือมันจะเพ่งเล็งออกไป เพราะงั้นจะต้องให้มีการพิจารณาประกอบ เมื่อมีการพิจารณาประกอบอยู่ได้ทุกกิริยาบถแล้วนะ เนี่ยสติปัญญาเนี่ยจะเจริญมากทีเดียว และไอ้กิเลสเนี่ยจะหมดกำลังไป ทุกครั้งทุกคราวทุกวี่ทุกวันไปทั้งหมด แต่ว่าอย่าไปทำตามกิเลสเท่านั้นนะนะ ให้เอาสติปัญญาเนี่ยมาเป็นผู้นำ อย่าไปเอากิเลสมาเป็นผู้นำ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเรียบร้อยหมด ไม่ว่าการกระทำอะไรทั้งหมดนี่นะ ไม่มีความเสียหาย ถ้าเอาถ้าทำด้วยการมีสติปัญญาแล้ว มันได้ประโยชน์อย่างยิ่งอยู่ในอยู่ในจิตใจทั้งหมดนะ